มิสเตอร์บอกให้รีบออกจากบ้าน เอาแมวไปไว้ที่โรงรถ เพราะว่า จะลมควันบ้าน เนื่องจาก มีแมลงเยอะแยะเลยเข้ามาในบ้าน ปีที่แล้วก็ทำครั้งหนึ่ง ปีนี้ทำอีกแล้ว แล้วก็ ไปข้างนอก วันนี้จะไปใช้บริการร้านอาหารเปิดใหม่ นี่ไง ได้บัตรลดมา 15 เหรียญ ชวนบิ๋มกับวิไปด้วย ไปเจอกันที่ร้าน วันนี้อากาศก็ไม่เย็นเท่าไหร่ 64 แต่ว่า โอ๊ตก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวอยู่ดี เพราะว่าโอ๊ตหนาว จำได้ไหมว่าที่ไหน ติดไฟแดง ก็คือที่ห้างที่เคยมาคราวที่แล้วนั่นเอง ร้านอาหารเขาเปิดอยู่ บริเวณห้าง แต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหน เดี๋ยวคงต้องไปวนหาดู เดี๋ยวนะคะ ต่อไปก็ วนหา ดูว่าร้านอาหารอยู่ไหน เราต้องจอดให้คนเดินข้ามถนนนะคะ เพราะว่ากฎหมายที่นี่ จะให้คนข้ามถนนก่อนรถ ต้องจอด สังเกตดูว่าตึกห้างที่นี่ก็จะไม่เหมือนห้างบ้านเรานะ บ้านเราจะต้องมีตกแต่ง ขายของดูน่าสนใจ ที่นี่เขาจะไม่มีแต่งอะไร There J.B Dowson เห็นแล้ว ซ้ายมือนี่เอง ฮะ You didn't see? There.
Yeah, I know.
นี่ไงที่เราจะมา แล้วก็ร้านอื่น ก็น่าจะเป็นร้านอาหารติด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 กันเลย เดี๋ยว วันนี้ก็หาที่จอด อันนี้เราก็รอสองสาวกันก่อน อีกประมาณ น่าจะสัก5 นาที นั่งรอ นี่แหละคือร้านที่เราจะมาใช้บริการวันนี้ มาแล้วสองสาว ได้เวลาเข้าไปหม่ำอาหารมาแล้วนะ โอ้โหแต่ละคนน่ากิน ขมิ้นขมั่นขมั่นขมิ้น โดยเฉพาะมิสเตอร์ไม่ได้ เลยรอใคร กินก่อนนะคะ เดี๋ยวตามมิสเตอร์ไม่ทัน จานนี้คือ Thai steak salad ขอบอกว่าอร่อยมาก รสเหมือนยำบ้านเราเลยอ่ะ เปรี้ยวๆ ขอจัดการก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันมิสเตอร์ สามีไปพักแล้ว ให้สามีกลับบ้านก่อน ตอนนี้ก็เลยมาช้อปปิ้งกับสาวๆ นี่ไงสองสาว ยังไม่ได้อะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนที่จะไป เบอร์ลิงตัน เผื่อจะได้ของถูก ตอนนี้เรามาถึง Burlington Coat Factory แล้ว นี่สาวสาวสาวๆดีใจไม่รู้จะได้ของกันอีกหรือเปล่า เตรียมมาจ่ายของถูกนะคะ ร้านนี้มาบ่อย ไปเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าข้างในคงไม่ได้ถ่ายนะ ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วสาวๆหิ้วกันมาคนละถุง กลับบ้านแล้วเราก็ได้มาหนึ่งถุงนี่ไง อันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งต่อไป